หิมะตกเม็ดใหญ่มากเลยค่ะทุกคน จักว่าฝนจักว่าหิมะเบิ่งอะทุกคนเอ้ย บรรยากาศบ้านป่าชนบทสวีเดนยายเจิ้มชนบทสวีเดนสเตฟานเบิ่งดูค่ะ มาดูด้วยกันเลยค่ะ เม็ดใหญ่ใหญ่โพดใหญ่เหลือ เบิ่งดู โอ้ยอย่าตื่นอย่าเจิมเว้าเด้อค่ะอย่าเจิมกับโปรไปเลยคือเก่าแหละเบิ่งดูพุ่นน่ะสะอ่อนเนาะโอ้ย อาทิตย์หนึ่งมีฤดูสามฤดู แล้วก็แดดแล้วก็ร้อนแล้วก็หนาวหิมะตกฝนตกเฮ็ด ร่วมกันเอเล่เลยค่ะทุกคน โอ้ย เอาค่ะเบิ่งไปบรรยากาศ บ้านป่ายายเจิม มีทุกรูปแบบค่ะ งามอีหลีโอ้ยทุกคน ยายเจิมเห็นยามใดยายเจิมก็ตื่นเต้นยามนั้นหิมะนี่ ยายเจิมเห็นหิมะตกทีไรอะคะยายเจิมสดชื่นอยู่กี่ปีก็เหมือนเดิมค่ะ ยายเจิมชอบหิมะค่ะ ชอบมากชอบธรรมชาติเนี่ยค่ะ เอาเท่านี้แหละค่ะทุกคน ลองดูนะ ตกลงมาเลยอยากให้ทุกคนสัมผัสจังเลยเอาไปแค่โจจับเบิ่งดู ปีปีปี เม็ดใหญ่แต่ว่าเม็ดใหญ่จังเลย ตั้งกล้องแล่นออกไปเบิ่งเนาะเนาะ โอ้ยเบิ่งดูไหลลงมาจากท้องฟ้าไหมทุกคน ทุกคนเบิ่งดู จะเป็นงามเนาะ หล่นลงมาจากท้องฟ้าค่ะทุกคน ตกเม็ดใหญ่มาก สวยมากค่ะทุกคน ผ่านไปครึ่งชั่วโมงขาวโพเลยค่ะทุกคน เจิมก็มาถ่ายให้ดูคือเก่าล่ะค่ะ นี่มาโตกันนะ อืม ยูมซี่เด้อค่ะ เฮ็ดคลิปเกิดตายยายเจิมคือเก่าล่ะค่ะ ไม่หยังกะทายเรื่องไงเบิงชีวิตประจำวันของเจ้าของนี่ล่ะค่ะ บ่มีละครสร้างหรอกค่ะ สร้างด้วยตัวของตัวเองค่ะ สวยไหมคะทุกคน วันนี้ยายเจิมได้ต้มยำไก่ค่ะ ต้มยำไก่กินฮ้อนๆสดน้ำฮ้อนๆกับอากาศที่มาตกอีกแล้ว ไอ้เครื่องอันต้มยำยายเจิมก็เอาใส่ไปแล้วค่ะ ก็มีปีกไก่แล้วก็มีขึ้นฉ่าย ฝรั่งกับอันมะเขือเทศ ค่ะลงมือเฮ็ดนำกันเลยเปิดไฟเลย น้ำก็เดือดแล้วค่ะ ต้มยำไก่ น้ำเดือดแล้วเอาปีกไก่ใส่เลยค่ะ เครื่องต้มยำสำเร็จ เจียมตักทีละตอนค่ะ ถ้าเอาลงปุ๊บแล้วมันก็สิฟงค่ะ มันจะกระเด็นนะคะ ก็เลยตักทีละอัน มะเขือเทศก็ใส่ มะเขือเทศใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ เดือดสุกแล้วค่อยมาใส่ขึ้นช่าย ร้อนค่ะ เดี๋ยวเดือดความเดี๋ยวสุกแล้วเข้าเบิ่งน้ำกันเลยเด้อค่ะ ต้มยำไก่ก็สุกแล้วค่ะ อันนี้ยายเจิมก็เฮ็ดน้ำพริกหมู ตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหรอกค่ะ น่ากินบ่ค่ะทุกคน ต้มยำไก่ ไปไปซดน้ำร้อนๆนั่นนำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มื้อนี้ก็หิมะตกอีกแล้ว หิมะตกหนาว มาค่ะมากินต้มยำไก่กับยายเจิ้ม ต้มยำไก่ซดน้ำร้อนๆแก้หนาว อื้อหือ ขอบอกค่ะ แซ่บเวอร์ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะฝีมือยายเจิ้มเขาคือหลายแท้ อือหือ น้ำพริกหมูแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีทุกคนน้ำพริกหมูเนี่ย ฝีมือยายเจิมนี่ว่าโพดมาเหลือแต่ค่ะ เพื่ออยากกินฝีมือยายเจิมไปหายายเจิมเด้อ ยายเจิมสิเฮ็ดให้กิน ชัยภูมิบ่ล่ะค่ะ ไปชัยภูมิเด้อยายเจิมกลับบ้านมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ อำเภอเทพสถิตค่ะ กินไก่ดูที่ ปีกไก่นะคะทุกคน ใส่มือเด้อค่ะ นุ่มนุ่ม ใส่สองมือจับแหน เสียงก็สิดังเด้ค่ะ เสียงจุบจุบจีบอยู่ <laughs> เจิม ทั้งกินทั้งเว้าทั้งหัว คนจั่งซี้จะอยากเปลี่ยนนิสัยก็เป็นไปบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ยายเจิมเฮ็ด YouTube ก็ตายยายเจิม เฮ็ดไปตามเรื่องของยายเจิม ที่มาดัดแปลงนั่น อื้อหือ เป็นละครนะคะ ยายเจิมจะทำไม่เป็นนะคะ ใส่มือหยุมอีกพร้อม อืม เขาสิแหนปีกไก่ เอาแค่นี้ล่ะทุกคน เฮ็ดกับข้าวให้ทุกคนเบิ่งนิดๆหน่อยๆ หิมะก็ตก มากินกันข้าว เว้านำ เอฟ ซี ทุกคน ชีวิตยายเจิมประจำวันก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ บ่ได้ยังบ่อิ่มเด้อค่ะเด้อ ลาคลิปก่อน ถ้าจะกินเบิดนี่คลิปมันก็สิครึ่งชั่วโมง แล้วสิโหลดลงบ่ได้ค่ะ อินเทอร์เน็ตยายเจิมหั่นล่ะ ปีสองพันอัน อันสองพัน สองพันอิหยังก็ยี่สิบสาม อินเทอร์เน็ตยายเจิมก็คือเก่าล่ะค่ะ มันช้าคนป่าเนาะ <laughs> ยายเจิม ทั้งเว้าทั้งหัวทุกคนเลย อืมเอ้า อย่ามาบอกค่ะป้าเขาให้ตบริเมียนแต่กินต่อสันเด้ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมยายเจิ้มชนบทสวีเดนบ้านๆ ถ้าชอบยายเจิ้มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โชคดีมีแห้งสุขผู้สุขคนเด้อค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ยายเจิมก็บอกความเก่านี่ล่ะ คือเก่าล่ะยายเจิม เฝ้ารำคาญเด้อค่ะ เป็นกำลังใจยายเจิมเด้อ เดี๋ยวกลับเมืองไทยพุ่นละจะได้ถ่ายคลิปอีหยังให้เบิ่งหลายๆ ตอนนี้ก็อยู่ อันบ้านป่าชนบทสวีเดนก็มีตั้งแต่หิมะฝนตก มันก็บ่มีอีหยังที่ให้ถ่าย พระเอกเพิ่นก็ตามเรื่องของเราล่ะ เอ้าลาคลิปก็ยังเว้ายาวอยู่ เอาค่ะ บ๊ายบายค่ะ